การที่เราให้โดยที่เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนให้ด้วยความรักความจริงใจ เหมือนอย่างการที่เราให้คนในครอบครัวให้ความรักอะไรก็ตามแต่ที่เราให้กับเขาเนี่ยเขาจะต้องตอบแทนเราไหมเราไม่ได้หวังอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ก็คือสิ่งนี้ค่ะ
ไม่ต้องหวังสิ่งใด ให้ไปด้วยความรัก เริ่มต้นที่ตรงหัวใจ สู่การกระทำที่ให้ กับทุกคน